Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่การรีวิวแบบเชิงลึกเกี่ยวกับ PT-91 Twardy รถถังต่อสู้หลักจากโปแลนด์ที่ได้รับการยกระดับมาจากแพลตฟอร์มของ T เจ็ดสิบสอง แต่ผ่านการปรับปรุงด้านเทคโนโลยี โครงสร้างระบบป้องกันและสมรรถนะในการรบจนกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่มีประสิทธิภาพคุ้มค่ามากที่สุดรุ่นหนึ่งในยุโรปตะวันออกสำหรับผู้ชมชาวไทยที่สนใจด้านยานเกราะ ยุทโธปกรณ์หนักรวมถึงการพัฒนาระบบป้องกันประเทศ PT-91 เป็นแพลตฟอร์มที่น่าศึกษาอย่างยิ่งทั้งด้านสมรรถนะราคาการบำรุงรักษาและภาพรวมการปฏิบัติการในสนามจริง PT-91 Twardy ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบในยุคใหม่ โดยอ้างอิงพื้นฐานจาก T เจ็ดสิบสอง เอ็ม หนึ่ง แล้วเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวถัง เพิ่มระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ปรับปรุงระบบเกราะภายนอกและติดตั้งเครื่องยนต์กำลังมากขึ้น จุดเด่นแรกที่ผู้ใช้งานหลายประเทศให้ความสนใจคือระบบเกราะแบบ ERAWA ซึ่งเป็นเกราะปฏิกิริยาแบบแยกส่วนที่ลดผลกระทบจากกระสุนเจาะเกราะหัวรุนแรงและจรวดต่อต้านรถถังได้ดี การปรับปรุงเกราะจุดนี้ทำให้ PT-91 สามารถเผชิญการโจมตีจากอาวุธยุคใหม่ได้มากกว่ารถถังพื้นฐานเดิมอย่างชัดเจน เมื่อมาพูดถึงระบบควบคุมการยิง PT-91 ใช้ระบบดิจิทัลแบบใหม่ที่ช่วยให้การเล็งเป้าหมายมีความแม่นยำมากขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ยิงขณะเคลื่อนที่ระบบนี้ทำให้ผู้บังคับการรถถังสามารถตรวจจับเป้าหมายระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีระบบรักษาเสถียรภาพปืนใหญ่ที่ปรับปรุงใหม่ ทำให้ยิงได้ต่อเนื่องแม้ในสภาพพื้นที่ไม่ราบเรียบ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ของรถถังรุ่นนี้ยังรองรับกระสุนหลากหลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงและกระสุนระเบิดแรงสูงช่วยให้สามารถรับมือกับเป้าหมายหลากหลายรูปแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นยานเกราะรถถังหรือเป้าหมายแบบป้องกันแข็งแรง ประเด็นสำคัญอีกหนึ่งด้านคือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ เอส สิบสอง ยู ซึ่งได้รับการเสริมกำลังขึ้นเป็นประมาณ แปดร้อยห้าสิบ แรงม้าช่วยให้ PT-91 เคลื่อนที่ได้ดีขึ้นกว่ารุ่น T เจ็ดสิบสอง เดิมการเร่งความเร็วสูงสุดและความสามารถในการปีนเนินดีขึ้นอย่างชัดเจน แม้ว่าจะยังไม่เทียบเท่ารถถังเจเนเรชันล่าสุดจากชาติตะวันตก เช่น Leopard สอง หรือ เอ็ม หนึ่ง Abrams แต่สำหรับประเทศที่ต้องการระบบที่มีราคาคุ้มค่าและบำรุงรักษาง่าย PT-91 ถือว่าเหมาะสมอย่างมากความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีความคล่องตัวค่อนข้างดีเมื่อใช้งานในสภาพภูมิประเทศทั่วไป การบำรุงรักษาของรถถัง PT-91 เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หลายประเทศให้ความสนใจเพราะยังคงพื้นฐานการซ่อมบำรุงแบบ T เจ็ดสิบสอง อยู่ทำให้ไม่ซับซ้อนเกินไปสามารถใช้อะไหล่ร่วมกับรถถังในตระกูลเดียวกันได้หลายรายการ ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาวสำหรับกองทัพที่ต้องควบคุมงบประมาณอย่างเข้มงวด นี่ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่ราคาแพงที่ต้องใช้อะไหล่และความชำนาญเฉพาะทาง เมื่อพิจารณาประสิทธิภาพในสนามรบ PT-91 ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สมดุลเหมาะสำหรับงานภาคสนามทั่วไปทั้งในบริบทสงครามแบบเคลื่อนที่เร็วและการป้องกันในเชิงพื้นที่ จุดแข็งคือเกราะ ERAWA ระบบควบคุมการยิงและความสามารถในการยิงแม่นยำในระยะกลางถึงไกล จุดที่ยังเป็นข้อจำกัดคือการป้องกันด้านล่างและด้านบนซึ่งยังไม่เท่ารถถังเจเนเรชันสี่รวมถึงประสิทธิภาพเครื่องยนต์ที่แม้จะดีขึ้นแต่ยังตามหลังคู่แข่งยุคใหม่แบบตะวันตก อย่างไรก็ตามเมื่อมองภาพรวมต่อราคา PT-91 ยังคงเป็นรถถังที่คุ้มค่าอย่างมาก ด้านราคาจำหน่ายในตลาดส่งออก PT-91 มักถูกจัดอยู่ในกลุ่มราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าเมื่อเทียบกับรถถังยุคใหม่ ราคาของรถถังรุ่นนี้ขึ้นกับแพ็กเกจที่ประเทศผู้ซื้อเลือก เช่นระบบอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์เสริมการฝึกหรือชุดซ่อมบำรุงแต่โดยทั่วไปแล้วถือว่ามีราคาต่ำกว่ารถถังหลักสมัยใหม่ระดับท็อปอย่างมาก ทำให้หลายประเทศในเอเชียและแอฟริกาให้ความสนใจ เพราะสามารถจัดซื้อจำนวนมากได้โดยไม่กระทบงบประมาณหนัก และยังสามารถใช้งานได้ยาวนานเกิน สิบ ปีเมื่อมีการปรับปรุงที่เหมาะสม สำหรับผู้ชมชาวไทยการศึกษาประสิทธิภาพของ PT-91 อาจให้มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับแนวคิดการพัฒนารถถังยุโรปตะวันออก กล่าวคือประเทศในภูมิภาคนี้มักเน้นประสิทธิภาพต่อราคาที่คุ้มค่า การบำรุงรักษาง่ายและการออกแบบที่ผ่านการพิสูจน์ในภาคสนาม รวมถึงการใช้เทคโนโลยีที่ไม่ซับซ้อนเกินไปแต่ตอบโจทย์ภารกิจจริง การพัฒนาแบบนี้แตกต่างจากรถถังยุโรปตะวันตกที่เน้นเทคโนโลยีสูงสุดแต่มีต้นทุนและความซับซ้อนทางโลจิสติกส์ตามมามาก การเข้าใจปรัชญาแบบนี้ช่วยให้เห็นภาพรวมว่าทำไม PT-91 ถึงประสบความสำเร็จในตลาดส่งออกบางประเทศ หากมองด้านยุทธวิธี PT-91 เหมาะสำหรับการปฏิบัติภารกิจร่วมกับกองกำลังผสมที่มีทั้งยานเกราะล้อยาง รถรบทหารราบและปืนใหญ่เคลื่อนที่จุดเด่นของมันคือการเคลื่อนที่ดี ยิงแม่นยำและมีต้นทุนการใช้งานที่เหมาะสม ทำให้สามารถจัดกำลังรถถังจำนวนมากในพื้นที่กว้าง ช่วยเพิ่มความได้เปรียบด้านความหนาแน่นของกำลังรบ ในสถานการณ์การรบแบบเชิงรุกหรือเชิงป้องกัน PT-91 สามารถทำงานร่วมกับยานเกราะประเภทอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสม เช่นการสอดแนมการซ่อมบำรุงในสนามและการป้องกันทางอากาศ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือการออกแบบภายในของ PT-91 ยังคงรักษาแนวคิดการใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติแบบแครูเซลซึ่งมีข้อดีคือทำให้จำนวนพลประจำรถลดลงเหลือเพียง สาม นายลดขนาดของตัวรถทำให้เป้าหมายเล็กลงและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝึกแต่ระบบนี้ก็มีข้อจำกัดเช่นความเสี่ยงเมื่อโดนเจาะด้านข้างที่ทะลุไปถึงช่องเก็บกระสุน อย่างไรก็ตามการเพิ่มเกราะ ERAWA และการจัดวางใหม่บางจุดทำให้ลดความเสี่ยงในระดับหนึ่ง ในมุมมองด้านภาพรวมเมื่อวิเคราะห์ด้วยมาตรฐานรถถังยุคปัจจุบัน PT-91 อยู่ในกลุ่มรถถังประสิทธิภาพระดับกลางที่เหมาะกับประเทศที่ต้องการความสมดุลระหว่างความสามารถในการรบและงบประมาณ ด้วยราคาที่ไม่สูงเกินไปการบำรุงรักษาไม่ยุ่งยากและระบบที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว PT-91 จึงได้รับความนิยมในประเทศที่ต้องการอัปเกรดยานเกราะแต่ไม่ต้องการลงทุนระดับมหาศาล จุดแข็งแบบนี้ทำให้ PT-91 ยังคงเป็นที่จับตามองแม้ไม่ใช่รถถังเจเนเรชันล่าสุด แต่ก็มีคุณค่าในสนามรบที่เน้นความคุ้มค่าและปฏิบัติการจริง สำหรับผู้ชมที่ติดตามช่อง Auto Ride Review รถถังอย่าง PT-91 สะท้อนให้เห็นภาพการพัฒนาที่เน้นประสิทธิภาพบนพื้นฐานความคุ้มค่า เหมาะสำหรับยุทธวิธีในหลายภูมิภาคทั่วโลก จุดเด่นหลักคือเกราะ ERAWA ระบบควบคุมการยิงดีขึ้นเครื่องยนต์แรงกว่าเดิมและรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคต หากคุณเป็นผู้ที่สนใจด้านเทคโนโลยีทางทหารหรือการออกแบบรถถังสมัยใหม่ PT-91 คือหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดขององค์การพัฒนารถถังบนพื้นฐานเดิมให้ตอบโจทย์ยุคปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมติดตามเพื่อรับชมเนื้อหารีวิวยานยนต์ ยานเกราะและเทคโนโลยีสมรรถนะสูงต่างๆ ในตอนถัดไปของ Auto Ride Review